เรียกได้ว่าเหมาะสมแล้วกับตำแหน่งท่านแม่ทัพที่แฟนๆยกฉายานี้ให้เธอสำหรับสาวจีนคนสวยขุยอัน ที่จะมีดราม่าเข้ามาจากกลุ่มแอนตี้แฟนที่จะจ้องจับผิดจ้องหาเรื่องหรือจ้องแซะเธอตลอดเวลา แต่ที่น่าแปลกก็คือกลุ่มแอนตี้แฟนพวกนี้ก็มี host ที่เขารักและชื่นชอบนะคะ แต่ก็พูดถึงขุยอันเยอะกว่า host ของตัวเองซะอีกล่าสุดในไลฟ์สดขายสินค้าของแน็กชาลี เมื่อคืนนี้ก็ได้มีแอนตี้แฟนขุยอันมาแซะประมาณว่าทำไมวันนี้ขุยอันไม่มาโยนของขวัญทำตัวลับๆล่อๆเหมือนความลับเยอะ งานนี้ด้านแฟนๆเห็นถึงกับเดือดค่ะเลยมีการปะทะคารมเม้นตอบกลับไปเล็กน้อย ซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ขุยอันก็จะเจอกลุ่มแอนตี้แฟนแซะหลายๆทาง ซึ่งก็มีที่โยงไปถึงที่เธอเป็นคู่จิ้นของแน็กชาลีด้วย ก็จะมีคนประเภทหนึ่งที่มีการเปรียบเทียบขุยอันกับคู่จิ้นคนอื่นๆ และก็แซะขุยอันค่ะล่าสุดเมื่อคืนนี้ขุยอันก็ได้ไลฟ์สดพูดถึงประเด็นดราม่าทั้งหลายที่เข้ามา โดยเธอได้กล่าวว่าเข้าใจที่แฟนคลับพยายามจะปกป้องเธอ แต่ไม่อยากให้แฟนๆไปโต้ตอบคนพวกนั้น เพราะคนพวกนี้ที่ด่าเธอเพื่อต้องการกระแส ถ้าเรื่องมันเกินไปเธอจะจัดการด้วยตัวเอง และก็มีการห้ามแฟนคลับว่าอาจจะมีคนที่แฟนๆไม่ชอบ ก็อย่าไปด่าเขานะ ไม่ต้องไปดูเขาก็พอ หมากัดอย่ากัดตอบ
เห็นคนพูดไม่ดีกับฉันไม่ต้องออกไปเถียง หรือทะเลาะแทนฉันนะคะ แค่ปล่อยผ่านไปก็พอ บางคนด่าฉันเพื่อสร้างกระแส ถ้าพวกคุณไม่สนใจ เขาก็จะไม่ได้กระแสนั้น ถ้าเรื่องมันเกินไป ฉันจะจัดการเอง ไม่ต้องกังวลค่ะ นี้ฉันเห็นเพื่อนๆของเราบางคน อาจมีคนที่เขาไม่ชอบ ซึ่งบางทีอาจไม่ใช่ เพราะฉันแต่เป็นเพราะเขาไม่ชอบคนนั้นเอง แต่อยากบอกว่าถ้าไม่ชอบก็แค่ไม่ดู หรือปล่อยผ่านไปก็พอ ไม่ต้องไปพูดไม่ดีกับใคร เราทุกคนควรเป็นคนที่มีคุณภาพ และจิตใจดีค่ะ หมากัดเรา เราคงไปกัดมันกลับไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอก อย่าไปใส่ใจนะ ฉันรู้ว่าบางครั้งทุกคนอดไม่ได้ที่จะอยากปกป้องฉัน หรือออกหน้าช่วยฉัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องสนใจ แค่เมินไปก็พอ อย่าไปเถียง หรือสร้างประเด็นเลยค่ะ
ก็เป็นสาวจีนคนสวยสมมงท่านแม่ทัพมากค่ะ เป็นคนที่ดูอ่อนโยนแต่ก็ไม่อ่อนแอนะคะ แถมยังเป็น host ที่มีความห่วงใยแฟนคลับ และห้ามปรามแฟนคลับให้อดทนไปด้วยกัน ไม่ต้องไปด่าแอนตี้แฟนแทนเธอ เพราะไม่อยากให้แฟนๆต้องมาทะเลาะกับคนอื่นเพราะเธอ ดราม่าไหนๆก็เอาขุยอันไม่ลงจริงๆค่ะ แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวขุยอันค่ะ สู้ๆนะคะ แฟนๆก็อดทนไปพร้อมๆกับขุยอันนะคะ ดังคำขุยอันว่าหมากัดอย่ากัดตอบค่ะ ให้มันเห่าอยู่แบบนั้นแหละค่ะ